สวัสดีครับอยู่กับ Coolpon ยี่ห้านะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เรียนพิเศษนะครับ
หาพ่อเหรอ
เราเรียนเสร็จแล้วผมก็อยู่กับคุณโอ๊ตที่เคยปรากฏในคลิปผมคลิปหนึ่งเฮ้ยหลายคลิปเลยดิ
คลิปเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอีกคลิปหนึ่งอะ
แค่รอยย่อ
แล้วก็
ผมคือผู้ที่ถูกโลกลืม
แล้วก็พี่เตียนเตียนกำลังเล่นงานแบท Battle Bay นะครับ ซึ่งผมพยายามจะอัดวิดีโอมาแล้ว แต่มัน lag มาก
อืมนะฮะ
lag มากเวลาอัดวิดีโอเกมนี้เนี่ยเกมอื่น
อ่ะเอาไปอัดไป
ไม่เอาก็เขาเก่งกว่าเรา เดี๋ยวจะไปอัดที่หลังนะ
เหรอ
นี่ฮะผมก็เล่นเกมนี้สนุก
อัด
อัดเฮ้ยมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ของไทยนะ
สลิด
อันเนี้ย
อัดเละไหม
ช่างแม่ง
มันจะ lag มาก
สลิเตอร์ดอทไอ
ใช่แหลกมาก
โอฮะ
ๆ เคยลองเล่นแล้ว
ใช่ไหมป้อน พอไปเจอคนตัวใหญ่ปั๊บมันใช้ความเร็วปั๊บมันเราจะตึกตึกตึก
เราเจอดิ้งไปมา
ไม่เป็นไรฮะ
แต่มันมีครั้งหนึ่ง fail มากไหมไปเจออันดับหนึ่งแล้วเราตึกแล้วเผลอไปตึกตัดหน้าตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ก็ตายแล้วเราก็กินล้วนแล้วเราก็ติดอันดับหนึ่ง
ใครฮะ
จะบอกว่าใครถามใช่ไหมผมรู้
ไม่ไม่ไม่ถามว่าใครเล่นนะ
ฮะ เอ้าผมพูดก็ต้องผมเล่นสิครับ
อ่า
เออ
อ่า ไอ
อ๋อเกมนี้แบบว่าต้องอายุสามบวกขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะฮะ
flare gun ตอนแรกนึกว่าเป็นปืนยิงสัญญาณแบบบอกให้คนอื่นไปตรงนั้นก็เลยไปยิงมั่ว
เออ เขาเขาก็เลยขายทิ้งอ่ะ
มันเป็นปืนยิงแล้วติดไฟติด
nickname
damage นานด้วยนะ
เหรอ
nickname
มันจะติด damage นานอยู่
nickname ผมก็ชื่อว่าดิวโดแล้วกัน
uncommon
โอเคเราเราเรียนเราเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมเราเราผู้
ดิวโด นี่ nickname ดิวโด
เราผู้ปกครองมาแล้วไหนดูดิ
ที่ออนไลน์ดิวโด
ไหนลองลองเล่นเออ
อันนี้ก็เพิ่งเล่นเล่นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
สรุปก็คือ
นี่เห็นเห็นความกระตุกไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเล่นไงวะ
สไลด์
มาเดี๋ยวเล่นให้ดู
ไม่อย่ายุ่ง
สไลด์สไลด์
ไม่ได้ยุ่ง เคยเล่นได้หมื่นหนึ่งเว้ย
กระตุกไหมมันไม่กระตุกมาก
มาเดี๋ยวเล่นให้ดูห่วย
เป็นไงวะ ไม่ไปจะเล่นเอง
ฮ่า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 
เออของโอ๊ตไม่ค่อยกระตุกนี่
ใคร
ไอสัตว์
นี่
ไม่ค่อยกระตุก
ไม่ค่อย
มาเดี๋ยวเล่นให้ดู
นี่
เชื่อว่าเครื่องของกับผมกระตุกเยอะแน่นอน
อยากให้ผมอัดคลิปนี้ไหม
มันแดดยังไงวะ
แปะในคอมดีกว่า
ควยเทียนไม่เล่นแม่งแล้ว
Epic fail เดี๋ยวเล่นให้ดูครับ ไม่มีชื่อนะ
เมื่อไหร่พ่อจะมา
อ่ะ